มาดูการ กำจัดวัชพืช ในสวนหลังบ้าน การจำกัดวัชพืช ก็มีหลายวิธี ถากหญ้า ฉีดยา หรือตัดหญ้า ครั้งหลายครั้งเราเลือกที่จะ เอารถไถมาดัน แต่สองปีนี้ เราเลือกวิธีที่จะ ตัดหญ้าให้เป็นสนามหญ้า เป็นสวนหลังบ้าน เมื่อสามวันก่อน เราทำ ทฤษฎี ห่มดิน ตาม สูตรของโคกหนองนา เพิ่มความชุ่มชื้นให้ดิน วันนี้เรามาตัดหญ้ากัน เราจะตัดหญ้ากันเดือนละหนึ่งครั้ง เวลาตัดหญ้า เราก็จะต้อง แต่งตัวให้รัดกุม ต้องใส่รองเท้าบูท สวมหมวก เพื่อป้องกัน อันตราย จากการตัดหญ้า พื้นที่ก็ประมาณสัก สองไร่ ใช้เวลาตัดประมาณ วันครึ่ง อันนี้เป็นต้น ลั่นทมหรือชื่อใหม่ว่าลีลาวดี ส่วนนี้เป็น ต้น ต้นพุทธ เศษ หญ้าที่เราตัด เรา สามารถที่จะเอานำไป ทำปุ๋ยหมัก หรือไม่ก็ไปใส่ โคนต้นไม้ เพื่อเป็นการห่มดิน หรือจะเอาไปเลี้ยงสัตว์ก็ได้ ให้วัวให้แพะ ให้แกะให้กระต่าย ให้ควายกินได้